ว่าไงท่าน
เจ้ามาแล้วหรือ
ท่านเมาเทนเหรอ
ใช่แล้วนะ
ใช่แล้วข้ามาแล้ว
เป็นไงบ้างล่ะ
สแตนเลสที่มันต้องใช้ช่างโลหะทำให้เหรอ
อ้อใช่แล้วนะ
มีท่านใครพอรู้จัก
น้องข้าเพิ่งไปเมื่อกี้เองน่ะ
อืมเขาเป็นช่างโลหะเหรอ
ใช่แล้วไปเหมืองเมื่อกี้เองน่ะ
มันใช้ห้าอันใช่ไหมต่ออ่าสแตนเลสจะทำสปริงอ่ะ
เออข้าไม่รู้เลยน่ะ
ข้าอยากทำ
น่าจะห้าหรือเปล่าข้าไม่แน่ใจนะ
ข้าอยากทำสกอร์ฟิล
อืม
อืมถ้ามันยากข้าก็ซื้อ
ท่าน โอ้ม้าใครน่ะ
ม้าของคนนี้เปล่าที่ชื่อดอลล่า
ข้าไม่รู้น่ะ
อืม ว่าไงท่าน อะไรนะท่าน
เปล่า ข้า
โอ้มาข้าไปก่อกวนท่านเด้อข้าขอโทษด้วย
ข้าบอกว่าม้าสวยดีไม่มีอะไรอะ
แล้วเจ้าหนูขาดอะไรบ้างน่ะ
ข้าขอโทษด้วย
ข้ามีบูปินน่ะแล้วก็ข้าข้าขาดทุกอย่างเลย <chuckles> ข้าไปขุดมาแล้วอะสแตนเลสอะแต่ว่า
โอ้ เจ้าหนูลองไปถามท่านนั้นสิเห็นตอนแรกเขาจะขายสามแสนน่ะสกอร์ฟิลน่ะแต่พอข้าเอาแล้วเขาจะไม่ขายน่ะเจ้าหนูลองไปหลอกเขาสิ
น้อยไป สามแสนเหรอ สามแสนเลยเหรอ
ไม่ได้หลอกนะเขาจะขายสามแสนน่ะแต่พอคนจะเอาจริงๆเขาไม่เอาน่ะท่านเจ้าหนูลองไปสิ Ne9oz แต่ข้าไม่เดินไปนะเผื่อเขาไม่เผื่อเขาไม่ขาย
ข้าเหลือสองแสน หรือท่านอยากได้ท่านอยากได้ไหมแต่ข้าอาจจะลองคุยดู
ไม่ท่านเจ้าหนูลองลองแกล้งๆถามก็ได้ว่าสามแสนปล่อยไหมอะไรอย่างนี้น่ะ
อืม แต่ข้าไม่มีนะข้ามีอยู่สองแสนสามอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ถ้าถ้าเขาจะขายจริงๆเจ้าหนูก็บอกว่ารอก่อนเดี๋ยวเอาอะไรอย่างนี้ก็ได้
<chuckles> พี่ชาย พี่ชาย พี่ชายได้ยินข้าไหม สวัสดี เขาเงียบเลยเขาน่าจะเหม่อ <laughs> เมื่อกี้ข้าคุยกับใครข้านึกว่าข้าท่านเมาที่ปิดปิดปาก <chuckles> ปิดคนละคนกัน
โอ้ ใช่หรือ แล้วเขาว่าไงน่ะ
เขาเงียบอะเขาเหม่อเขาเหม่ออยู่กับม้าเขา
โอ้ตอนแรก
นั่นแหละ ข้าก็ไม่รู้อะข้าจะทำเองก็ได้ช่วงนี้ข้าว่างๆเดี๋ยวข้าลองหาคนทำดู พี่พี่มอร์เทนพูดอะไรหรือเปล่านะ
ไม่ได้พูดน่ะ
อ๋อโอเคโอเคข้าเช็คหูตัวเองเฉย
ค่าสลากแปดสิบสามน่ะ
เอ๋ ท่านเป็นเด็กเหรอ
ใช่แล้วท่านล่ะ
ข้าก็เป็นเด็ก ที่สูงกว่าท่านนิดนึงอะ
อะไรนะ
ข้าก็เป็นเด็กที่สูงกว่าท่านนิดนึง
ท่านอายุเท่าไหร่หรอ
ข้าอายุสิบเอ็ดแล้วอะ
โอ้เป็นพี่ค่ะ
ท่านอายุเท่าไหร่
สิบขวบนะ
เออข้าเพิ่งสิบขวบผ่านไปไม่นานนี่เอง
ว้าว
นานๆที่เจอเด็กอะ ข้ามีเพื่อนเด็กเยอะมากเลยนะแต่ก่อนนะ
ไม่ข้าไม่มีเลยอ่ะ
อ๋อท่านเพิ่งเดินทางมาถึงเมืองนี้สินะ
ปาล่ะข้าไม่ค่อยได้ออกลงนอนอ่ะ
อ๋อ ท่านอยู่แต่แถวนี้เหรอ
ปกติมี เคยมีคนเลี้ยงอ่ะ
แล้วเขาก็ไปแล้วเหรอ
ใช่
ข้าก็เหมือนกันนะพ่อบุญธรรมข้าไปต่างประเทศแล้วเขาก็ข้าก็เลยอยู่คนเดียว ตอนนี้ก็อยู่กับสหายทั่วไปอะ
ข้า ข้าไม่ข้าไม่มีคนเลี้ยงเลย
เออแล้วเขาเลี้ยงท่านเขาเลี้ยงอะไรท่านบ้างอะ
เขา พาไปทำงานอ่ะ
พาไปทำงานเหรอ
ใช่
ท่านท่านทำงานอะไรได้บ้างอะ
ข้าชอบปลูกผักกับล่าสัตว์น่ะ
อืม ท่านเคยไปช่วย <laughs> ช่วยช่วยลูกสาวท่านสตีฟไหมอะ
ไม่เคยอ่ะ
อืมท่านต้องเปิดโลกนะ
ไม่กล้าข้ากลัวโจรอ่ะ
ได้เงินดีเลยแหละ
ท่านก็พาข้าไปทำสิ
เอาไหมล่ะท่านมีปืนไหมล่ะ
มีแล้วน่ะ
อ่าได้เลย
อ๋อแต่ข้าต้องซื้อ ผ้าเช็ดปืนก่อนนะร้านค้าอยู่ไหนเหรอ
ตรงนี้อะแถวนั้นก็มีนะ แถวนั้นก็มีอะ
ร้านไหนอ่ะ
แถวตรงช่วยลูกสาวสตีฟอะก็มีอะ
ข้าจะซื้อผ้าเช็ดปืนอ่ะ
แต่ ซื้อที่นี่ก็ได้อะ แต่ท่าน
โอ้พ่อ
ถ้าท่านใช้อ๋อท่านซื้อก่อนเลยอะ อืม
ข้าต้องเช็ดยังไงเหรอ
โอ้ระวังมาค่ะ
โอ้ อ่า
อ่า ท่านถือปืนก่อน ถือปืนแล้วทำมือเป็นรูปแถบ และและก็เลือกอ่าลูกเลื่อนกลางเมาส์อะ
นี่น่ะ แล้วก็ไงต่อข้าถือปืนแล้วน่ะ
แถบ สักครู่หนึ่งนะข้าขอกินกาแฟก่อน
นี่ไง
อ่าได้แล้วใช่ไหมแล้วท่านก็เช็ดปืนเลยโดยการเลือกคีนนะนั่นแหละ
เฮ้ย
อะไรเหรอ
ข้าต้องออกยังไงอ่ะ
ท่านออกไม่ได้เหรอ
ได้แล้ว
มีกระสุนยัง
มีแล้วน่ะ
ข้าไม่มีครับไปซื้อแป๊บหนึ่ง
กับข้าก็ได้ ข้ามีอยู่สิบกล่องน่ะท่านสลักอะไรเหรอ
ไม่เป็นไรข้าไปซื้อดีกว่ามันถูกมากเลยนะเจ็ดแล้วแปดป่ะแปดนั่นแหละไปกัน
แป๊บนึงนะข้าขอส่องนกก่อน เรียบร้อย
เดี๋ยวข้าสอนท่านไปทำ ปกติข้าไปทำคนเดียวอ่ะ ท่านช่วยยิงได้ไหม
ได้
จัดไป เอ้ย ท่านมีนามว่าอะไรเหรอ
เจรมาน่ะ
เจราไม
ท่านล่ะ
Ne9oz
โอ้ชื่อเรียกยากชะมัด
เรียกข้าว่า Neo
โอเคเลย
ท่านเคยทำงานผิดกฎหมายอะไรบ้างไหม
ไม่ค่ะ อายุยังไม่ถึงเลย
อืม มันไม่เกี่ยวหรอก
เดียวสิข้าไม่มีคนเลี้ยงด้วยข้าน้อยน้อยใจอ่ะ
ข้าก็ไม่มีคนเลี้ยงทางรัฐไม่ไม่เห็นว่าอะไรข้าเลย
อะไรก็ข้า ข้าไม่อยากไปโดนโจรป่าเองเวลาข้าทำงานอ่ะ
อ๋อ ข้าอาจจะใช้ชีวิตแบบโหดร้ายมานานมากเลยอ่ะ ก็เลยชินแล้วล่ะ
อืม ข้าก็ต้องลองคนเลี้ยงดูสิ
โอ้ข้าก็เคยมีคนเลี้ยงแต่ข้าให้เขาให้เขาอยู่แค่ในน้ำอะ เวลารัฐถามว่าเอ่อข้าไปทำอะไรมาหรือเปล่าอะข้าก็จะได้อ้างชื่อเขาได้อะแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว
โอ้ อ๋อท่านดื้อเหรอ
แล้วล่ะ ข้าไม่ดื้อหรอก
ไม่ดื้อแล้วรัฐจะถามทำไมอ่ะ
ข้าแค่เผื่อไว้ข้าชอบวางแผนน่ะแต่ว่าทางรัฐก็ไม่เคยถามข้าหรอก
และไอ้ที่เป็นไฟไฟนี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อมันคือไฟของม้าน่ะ
ไม่ใช่อะไฟสีฟ้าน่ะ
อ๋อมันคือกระเป๋าอะ กระเป๋า
ข้า
ราคาแพงอ่ะเนี่ย
ทำอะไรได้อะ
อ่ามันช่วยให้ข้าหยิบยาง่ายขึ้นน่ะ ทั้งที่ตัวข้าก็ไม่ได้พกอะไรมาเลยนะแต่ข้าก็ใส่ไว้เฉยๆนั่นแหละมันช่วยให้หยิบยาง่ายขึ้นเวลาท่านอ่าฉุกเฉินจริงๆท่านจะหยิบยาได้ง่ายมากเลย ปกติ
ข้าซื้อมาเท่าไหร่
ข้าได้มาฟรีอะข้าได้จากการแลกอะแลกกับของรัฐบาลนะ แต่ว่าถ้าข้าขายต่อตอนนี้ก็น่าจะห้าแสนได้แล้ว
ว้าว
มาข้าเหนื่อยลงแป๊บนึงนะ
ท่านจะไปม้าข้าหรือเปล่า ข้าต้องเรียกม้าน่ะ
เอาข้าเรียกมาแล้วอะมันมาไวตัวเนี้ย
โอ้ ม้าท่านจะเหยียบข้าอีกละ อ๋อแต่ม้าท่านสีผมเดียวกับข้าเลย
อ่าเจ้าใช้อาราเบียนสินะ อ๋อหมายถึงสีผมเหรอ
ไอ ใช่ ดูสิ
ใช่แล้วข้าเลือกสีม้าผมม้าให้มันเหมือนสีผมตัวเองอะ
ข้าอยากได้ม้าสีม้าตัวใหม่อะข้าไม่อยากได้สีขาวดำเลย
ม้าข้าเป็นอะไรไม่รู้อะ มันเหมือนมันกลัวๆอะไรสักอย่างแถวๆนี้
อยากได้นะ
ขาวดำก็สวยแต่เจ้าไม่ชอบแล้วเหรอ
ใช่นะข้าชอบสีขาว โอ้กวาง
จริงๆข้าชอบสีแดงนะ
ม้าแดงเหรอ
ใช่ม้าแดงดำอ่ะเหมือนชุดข้า
แต่ว่าท่านต้อง ท่านต้องใช้เหรียญหนึ่งเหรียญนี่ มันคือเหรียญจากอะไรเหรอ
เหรียญ ม้าแดงดำเหรอ
สีแดงนะม้าตัวใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อมันคือ เหรียญอันนั้นมันมันมันเป็นแค่ แค่แค่นี้อะ นั่นแหละมันคือของที่ต้องเอาไปแลกกับรัฐบาลนะ สม
ใช้อะไรแลกอ่ะ
มันใช้อ่าตั๋วนักสร้างสรรค์นะท่านมีไหมอะท่านมีตั๋วนักสร้างสรรค์ไหม
ดูยังไงอะ
มันจะเป็นตั๋วที่ท่าน ท่านเอาไว้บอกโลกภายนอกดูว่าเมืองนี้มันดียังไงอะ แล้ว
ข้าจะได้ตั๋วจากไหนอ่ะ
เออได้จากการ การจะใช้ศัพท์ว่าอะไรดีอะการแชร์การแชร์
อ๋อ
นั่นแหละ ข้าก็ได้จากนั่นมาเยอะเลยอะ แล้วก็เอามาแลกม้า คือมีวันนี้ได้เพราะว่าตั๋วนั้นเลยอะ
เขาให้ตั๋วเท่าไหร่แล้วตอนเราไปแลกเราต้องใช้ตั๋วเท่าไหร่อะ
อ่า ตอนนี้ค่าขั้นต่ำมันเจ็ดร้อยห้าสิบนะ เจ็ดร้อยห้าสิบเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบตั๋วจะได้เจ็ดร้อยห้าสิบใบแรกอะแล้วใบเจ็ดร้อยห้าสิบใบแรกตอนนี้ได้กระเป๋าช่าง กระเป๋าช่างเกวียนเก็บของได้หนึ่งพันแล้วก็ม้า Demon Head อะไรสักอย่างอะตัวหัวมันจะใหญ่ๆอะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะ แต่ถ้าเกิดท่านสนับสนุนรัฐ ท่านก็ต้องใช้เจ็ดร้อยห้าสิบเท่ากันนะ โอ้